ช่วยด้วย
สวัสดีครับ มาดู วัวกินหญ้า นะครับ แล้วก็ ฟังเสียง กระดิ่งที่คอครับ เพลินๆนะครับ อันนี้ชื่อ น้องผักบุ้ง นะครับ
คุณพ่อครับ
หนึ่งขวบ
ทำสั่ง
โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ แม่ต้นข้าว กับ น้องมีตัง นะครับ เป็นวัวตัวเมีย นี่ผักบุ้งอยู่นี่ครับ ผักบุ้งอยู่นี่ แล้วก็พ่อพันธุ์นะครับ ประจำคอก แอล พี หนึ่งสี่สี่ ทับหกห้า เขาชื่อว่าเจ้า โกโก้
โกโก้
สามปีครับ อันนี้ประมูลมานะครับ ก็ เลี้ยง
โอเค ต่อนะครับ
หลักๆก็คือ ใช้หญ้าครับกับข้าวโพดนะครับ
โอ้ว่าจะไป อยากจะไปว่ายน้ำกับพี่
ก็ ไม่ถึงกับอ้วนนะครับ
โอ้
ก็ อยู่ได้นะครับ ตามสภาพ เพราะว่าเราเลี้ยงอยู่ในแปลงนี้นะครับ
ได้นะคะ
บนเนื้อที่สองไร่ นะครับ นี่รอบเลยครับ บนเนื้อที่สองไร่ ก็เป็น วัว นะครับ ที่เรามีอยู่ นะครับ ก็เก็บเล็มหญ้า นี่ครับ แล้วก็จะเดินอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ผมมาปล่อย เมื่อเช้ามาปล่อยไว้ครึ่งวันแล้วนะครับ เมื่อตอนเที่ยงก็เอาเข้าคอก พอดีว่า <coughs> มีภารกิจนะครับ
ตอนนี้เห็นอะไรอ่ะ
จะต้องไป สอนหนังสือตอนกลางวัน นะครับ แล้วก็บ่ายสามกลับมานะครับ ก็มาปล่อย เล็มหญ้า นี่ครับ นั่งฟังเสียงกระดิ่งเพลินๆครับ เสียงเบาๆ เพลินดี ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นคอกแพะนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีแพะอีกฝูงหนึ่ง นะครับ มีอยู่สักสิบสี่ตัวนะครับ สิบสี่ สิบห้าตัว ก็เลี้ยงคู่กันครับ เพราะว่ามันกินหญ้าเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เลย มาดูครับ กินหญ้า ส่วนแพะเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ที่กิน เพราะว่าประตูเนี่ยผมไม่ได้ปิด เขาก็จะกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หญ้าในกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สำหรับแพะนะครับ เนี่ยเป็นลูกแพะนะครับที่เกิด ตัวเมียเราก็จะเก็บไว้นะครับ ตัวผู้ นะครับ ตัวผู้ก็ได้อายุได้เวลาก็จับ ขาย นะครับ ก็เอามาเป็น ค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับ
น้ำมันครับเดี๋ยวมาแล้วมาดูแลครับ
ครั้งที่แล้วก็ขายไป สี่ตัวก็ได้ประมาณสักหมื่นหนึ่ง
โย
นะครับ ตอนนี้ก็
เลย
ราคาแพะก็ได้ข่าวว่า พอมีสงครามปุ๊บพ่อค้าก็บอกปิดด่าน นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ต้องเลี้ยงครับ ก็เลี้ยงต่อไปครับ ด้านข้างก็เป็นสวนนะครับ ข้างๆก็เป็นสวนนะครับ มันก็สวยดีครับ นี่ครับวัวกลมใครไม่ชอบผมชอบนะ เพราะว่า หนึ่งคุณก็ได้วัวลูกร้อยเหมือนกัน และอีกอย่างก็ ก็ต้นทุนไม่สูงครับ ค่อยๆมาเก็บไปพัฒนาเอา ตัวเนี้ย แอล พี หนึ่งสี่สี่ทับหกห้าก็จริงนะครับ แต่ว่า ในใบพันประวัติเนี่ย คือลูก วี แปด หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ทับ ทับแปด เนี่ยครับ นี่ก็ลูกนอกนะครับ ที่กรมปศุสัตว์ผสมนะครับ ก็ตอนไปประมูลก็ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นลูกนอก แต่เขาส่ง ใบพันประวัติมาให้ตามหลัง เราก็รู้ได้รู้ว่ามันเป็นลูกนอก ผมว่าวัวกลมอ่ะ ทนนะ แล้วผมเลี้ยงตั้งแต่ตัวกระป๊อยเดียวเนี่ยครับ ผมซื้อมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ ไซส์เท่านี้เลย ในราคาก็ไม่ไม่แรงครับ เพราะว่าไปประมูลได้มา ไม่มีคนประมูลแข่ง ก็ได้มาราคาไม่แรงก็โอเคนะครับ เอามาทำพ่อ นะครับ เพราะว่าเป้าหมายเรา ทั้งสามตัวนี้ นะครับ สามตัวเนี้ย เนี่ยครับ เดี๋ยวจะทำ เอฟ หนึ่ง ทั้งหมด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกหลอดนะครับ ที่ผม เอาไปแลกกับเขามานะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ย เขาไม่ให้หลอดมาด้วย ด้วยความโมโหก็คือแกผสมบาร์มันแดงไว้ นะครับ แต่ว่ามันออกมาเป็น สีเผือกๆอย่างนี้นะครับ แกด้วยความโมโหแกก็เลย ไม่เอา จังหวะผมก็กำลังอยากจะเปลี่ยนงัวพอดีนะครับ ก็เลยเอางัวสาวสองตัวผสมพร้อมผสมไปแลกแล้วก็ได้มาสามตัว เพิ่มโป๊ตังกันนิดหน่อยนะครับส่วนตัวเนี้ยผมประมูลมานะครับ ตั้งแต่ไซส์เท่านี้เลยเนี่ยที่ผมไปประมูลมาตัวแค่นี้เลย ถามว่ามันใหญ่ไหม มันก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่ว่าผมอะเชื่อมั่นในในกรมปศุสัตว์ เพราะว่าเขาเลี้ยงมาก่อนผม ผมแค่เป็นคนชอบวัว แล้วก็อยากเลี้ยงนะครับ อยากถามว่าอยากได้แบบแบรนด์ฟาร์มดังๆไหมก็อยากได้นะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของทุนทรัพย์ที่เรามีนะครับ ก็ได้มาตัวนี้ตัวเดียว ก็ได้พ่องัวมาก็ยังดีครับ ก็เอาไปไล่ทับเนี่ยครับสองตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยตัวแม่ตัวนู้นนะครับ ยังไม่เป็นสัตว์ เพราะว่าลูกยังกินนมอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อาศัยว่ามีฝนปะปะไปปลายๆนะครับหญ้าก็จะเขียวนะครับ ได้จากช่วงที่ฝนตกหนักเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มันก็หญ้าได้ทีนี้ผมก็จะมีนู่นครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องทำปั๊มใหม่ก่อนนะครับ เนี่ยครับก็เอาไว้เดินเล่นนะครับ เลิกงานมาก็เดินเล่น อยู่ในนี้ แล้วก็ฟังเสียงกระดิ่งครับ กิ้งกิ้งก้องก้องแกงแกงตัวนี้กระดิ่งหลุดนะครับ ตัวแม่เนี่ย ยังไม่ได้ผูกนะครับ เดี๋ยวจะต้องผูกกระดิ่งให้ เอาไว้ฟังเสียงกระดิ่ง กระดิ่งอยู่ข้างบน อยู่บนบ้านผมโน่นครับ ดูไอ้ตัวลูกชายผมก็ขับเล่น วิ่งเล่น เทียเตอร์ไม่เข้าไปข้างหลังวัวลูก นี่ครับ นี่สามสาว นี่ผมแลกมาจากพ่อค้าอีกทีหนึ่งอ่ะ เนี่ยครับ เอาวัวสองตัวไปแลกวัวสามตัว แล้วก็แลกมาจากพ่อค้า นี่แล้วว่าตัวนี้เป็นลูกหลอดเนี่ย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 ตัวเนี้ยตัวลูกวัวครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้หลอดผมมา ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ตี เอฟ หนึ่ง หมดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ แม่เพิ่งได้ไปท้องแรก แต่นมสวยมากนะครับ นี่ครับ นมสวยมาก นมเล็ก ลูกกินนี่ฟองฟอดเต็มปาก นมดีมากตัวเนี้ย บอกเลย นี่กินลูกดึงนม กินนมก็ไม่ยุบนะครับ ไม่ค่อยยุบเทียเตอร์ นี่ครับ คอกก็บ้านๆ ง่ายๆครับ นี่ก็คอกแพะ นี่ลมพัดหลังคาเปิดไปยังไม่ได้ซ่อมครับ เนี่ยทีนี้ก็ คอกบ้านๆ สไตล์เลี้ยงง่ายๆครับเอาง่ายๆเอาที่เราสะดวกเพราะว่า กลางวัน ผมก็ทำงานด้วย เย็นก็เนี่ยครับได้มาปล่อยวัวเล่น ครับสักวันละสองชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงครับก็เป็นความสุขยามเย็น นี่ครับ ลูกร้อยตัวเดียวในฟาร์ม ในคอกดีกว่าอย่าเรียกอย่าเพิ่งเรียกฟาร์มครับเรียกว่าในคอกแล้วกัน นะครับ อ่า นี่ตรงนี้นี่เห็นนี่ครับ อ่าผมก็ฝังไว้หนึ่งแม่เป็นงัวตัวแรกผมแต่ตาย จะคลอดอยู่แล้วด้วยแต่ตายแล้วผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ขาย นะครับมีคนมา ขอซื้อไปทำเนื้อก็เลยว่าไม่ขายครับ ก็ มันเป็นงัวตัวแรกผม อันนี้คืองัวลูกร้อยตัวแรกของผมแล้วก็ สวยตามแบบฉบับชาวบ้านครับ น่ารักน่ารักดีนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามด้วยนะครับนี่ครับ ปศุสัตว์ครับ แอล พี หนึ่งสี่สี่ทับหกห้า ใครไม่ชอบ เราชอบนะครับเรารักในวัวกลม เขาเลี้ยงมาก่อนเรา เพราะว่าหนึ่งก็คือมันคือวัวนำเข้า ใครไม่ชอบผมชอบ ขอบคุณครับ